อ๋อเราชอบกินแซนด์วิชแหละใช<ห>่<ห>อะไรวันเนี้ยไม่ได้นะมันจะแบบมันจะขูข่ขาหน่อยครับมันไม่ได้อ่ยไม่ขาดเลยมากะหลน อยากได้ของอะไรเป็นมิเตอร์ปะปูนอะไรเงี้ยขาคนาข้างก็มีแล้วนี่จับมือก็ได้นะสยอะไรนะจับมือก็ได้นะจับเกียร์ได้ไมั้ยแต่แต่แต่ต้องโยก้วยนะครับปติเกียร์มันต้องเข้าหน้าหลังใช่ปะอันนี้เข้าหลัง,งเดียว คุณครู สวัสดีครับคุณโคสวัสดีครับนัเกเรียนที่รักโคว่างไหมครับเนี่ยเอ่อตอนนี้ช่างเหล่อน้อยครับปีน,นี้จะพาเพื่อนผมไปไหนครับเนี่ยอืมเราก็พาเพื่อนผมไปจับไไเกียร์มั้งคะอุ้ยผมจับกันมาแล้ว <laughs> นี่นี่อยู่แขกนี่เพื่อนใหม่แล้วป่ะเนี่ยข้างบนอ่ะอาทำไมไม่ไม่ขึ้นแขกเล่นใหม่ครับเดี๋ยวผมปนนะเนี่ยผมปนตายเลยเนี่ยโดนเลยเนี่ยน้อง้โหเก่งเนี่ยตอ้โหเขาเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยเลททันโซดีใจผมทำด้วยคุณโค้ดครับ นี่ผูเ้เล่นใหม่หึงเหรอฮะใครใครขอนไม่รู้เลยว่ะโอยเลิกลักแล้วหนึ่งขอบคุณครับยินด,ดีต้อนรับนะคะคุณครูข,ยข่ยันพันไหมครับอะไรนะค,คุณครูข่ยันพันไหมครับขายครับสามสิบล้านถ้าคุณครูมีอันพันได้เหรอเนี่ยขายจริงหรือเปล่าครับอุ้ยดาวนะสามสิบล้านอ่ะต้องมาขอด้วยขายสดได้ไหมครับ เอาเองถ้าเกิดเป็นเมียคุณครูขับฟรีไหมครับเนี่ยขี่ฟรีเลยครับขี่รถใช่ไหมอาซอนพาเข้าทางลูกหลังที่มีลูกกานาบมันจะแบบจะดีหรอฮะดีครับเดี๋ยวซ้อนสารเลยไหมอ๋อเราชอบกินแซนด์วิชและใช่อะไรวันเนี้ย ไม่ได้นะมันจะแบบมันจะขู่ขะหน่อยครับมันไม่ได้เนี่ยวิ่งอย่างนั้นไม่ได้หรอกเอาจริงผมได้ครับที่อังพอมึงคิดถึงคุณครูจังเลยครับเนี่ยไม่ได้เจอนานโอ้โห <laughs> คนเยอะนะเนี่ยมาใหม่กันเยอะแยะเนี่ย รู้เป่าว่าผมกำลังคุยกับช่างอยู่ครับเนี่ยโอเคครับไม่เป็นไรครับผมให้เยอาไป